บอร์ดโทรศัพท์อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า แกะเรียบร้อยแล้วอะเขาซื้อที่โล600-700นะคะ ทุกคน กว่าจะได้600-700นี่ต้องใช้โทรศัพท์หลายเครื่องเหมือนกันนะ กว่าจะได้600-700ทุกคนดู มันเบามากเลย ก็เอามาฝากนะคะ แถวบ้านคุณซื้อยังไงกันคะ ปกติแล้วเวลาโทรศัพท์เสียคุณเอาไปโยนทิ้งถังขยะหรือว่าเอาไปขายต่อหรือว่า เอาไปแลกไข่ ส่วนตัวดิฉันก็มีบ้างนะคะแลกไข่ แลกปลากระป๋อง แลก ถังน้ำมาไว้ใช้เนาะ แล้วก็มีขายตามร้านก็จะมี ร้านที่รับซื้อพวก ขยะอิเล็กทรอนิกส์จะมีร้านหนึ่งที่รับซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะซื้อเครื่องหนึ่งก็ประมาณ 20-30 บาทนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้เราได้มาฟรีๆนะคะมันติดมากับของเวลาเราไปซื้อของเก่ามันก็จะติดมากับอันนู้นอันนี้เนาะ เราก็ได้มาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็